รีวิวเกี่ยวกับผู้ชายนะครับท่านนี้เป็นผมบางนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ อ่านะครับวิธีการใช้ Increase Magic Hair ก็ง่ายมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะหวีผมของคุณพี่ท่านนี้ก่อนนะครับ ให้ เขาเป็นทรงนะพี่เขาไม่ ไม่เซตอะไรมามากนะครับ นี่เราจะเห็นนะครับถึงปัญหาตรงนี้นะฮะ มาถึงนะครับเราแกะขวดเสร็จปุ๊บเขย่าก่อนเลยครับ เขย่าเยอะๆนะครับ Increase Magic Hair นะครับแล้วก็ฉีดลงไปนะครับวิธีการฉีดนะครับ ให้เราฉีดแบบฟิตฟิตฟิตนะฮะ นี่ กลิ่นหอมมากเลยนะครับผม แล้วมันก็ยังมีเซรั่มนะครับช่วยในการบำรุงผมด้วยนะครับ อ่าเราจะเห็นว่า ตอนนี้นะครับ ก็จะมีเซรั่มอยู่บนหัวพี่เขาด้วยนะครับ อ่า เราใช้ไดร์เป่านะครับแต่ว่าใครไม่มีไดร์เป่าผมนะครับเราจะรอสักประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ อ่า ก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับตรงนี้ ตรงนี้สามารถปิดผมหงอกได้ด้วยนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับผม ใช้ไปเรื่อยๆนะครับก็มีโอกาสทำให้เรามี ไรผมขึ้นอีกด้วยนะฮะ อ่าเราเป่าให้มันแห้งสักหน่อยนะครับแล้วเราจะเติมตรงจุดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราเติมเข้าไปเพิ่มเติมได้นะครับ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวเป่าให้มันแห้งสักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเติมตรงขอบๆนิดนึง บริเวณตรงนี้นะครับ ให้มันดูเนียนตาขึ้นนะ ด้านหน้า โอเคนะครับอ่ะ ผมจะเป่าให้มันแห้งนะครับ อ่า ฉีดเองก็ได้นะครับง่ายมากเลยนะครับ เพียงไม่ถึงสามนาทีนะครับสเปรย์ก็แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเป่าตรงนี้นิดนึง นะครับ ผมก็จะดูหนาขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆด้วยนะครับเนี่ย มีวิตามินอ ีนะครับ ก็บำรุง เส้นผม นะครับ โอเคนะครับ อ่า โอ้โห นะครับ เราดูหนาดกดำขึ้นมากเลยนะครับจากเมื่อกี้นี้นะฮะ นี่ครับมันดูเหมือนมีเส้นผมขึ้นมาด้วยนะฮะ